สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT CHANNEL ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำนะครับ จะเป็นวิธีการเพิ่มบัญชีในส่วนการใช้งานสำหรับแอปพลิเคชัน Google ของเรากันนะครับ ก็ ในแอปพลิเคชัน Google สามารถเพิ่มมาได้มากกว่า 1 บัญชีนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เช่นเดิมนะครับ ก็ทำผ่านส่วนของแอปพลิเคชัน Google ที่มือถือของเรากันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เรามาเริ่มต้นกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นก็คลิกแอปพลิเคชัน Google ขึ้นมาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นไปที่ในส่วนของ มุมบนด้านขวามือกันได้เลยนะครับ ที่จะเป็นส่วนการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ pop-up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่ ตัวโปรแกรมได้แสดงหน้านี้กันแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ เลือกไปยังส่วนของสัญลักษณ์ ที่ สีเหลืองชี้กันนะครับ ก็ทำการคลิกกันได้เลยครับ เพื่อที่จะแสดงในส่วนของข้อมูลเพิ่มกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ จะมีในส่วนของข้อมูลด้านล่างนะครับ แสดงลงมากันนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเพิ่มบัญชีอื่น กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมา ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เราทำการ ยืนยันในส่วนของตัวตนของเรากันนะครับ ก็ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือ ของเรากันโลดครับ หลังจากที่เราใส่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมา เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้ารายละเอียด กันนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของบัญชี Google ที่เป็นอันใหม่กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่บัญชีกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนถัดมาคลิกไปที่ถัดไปด้านล่างกันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบก็จะถามหาในส่วนของรหัสผ่านของเรากันนะครับ ก็ให้เราทำการใส่รหัสผ่านอันใหม่นะครับ ให้เรียบร้อย หลังจากที่ใส่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนถัดมาก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าถัดไปด้านล่างขวามือกันโลดครับ หลังจากนั้นส่วนของระบบนะครับก็จะแสดงส่วนของ รายละเอียดนะครับ ก็ให้ทำการอ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของการข้ามนะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างซ้ายมือ ตามที่ลูกศรสีเหลืองชี้กันนะครับ คลิกข้ามโลดครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับก็จะทำการเพิ่มในส่วนของบัญชีให้เรากันนะครับ ก็จะเห็นมีการแสดงในส่วนของยินดีต้อนรับกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการอ่านรายละเอียดกันให้เรียบร้อยนะครับ ว่า ในส่วนของระบบแจ้งอะไรมาบ้าง ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของฉันยอมรับกันได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการเพิ่มในส่วนของบัญชีใหม่ เข้าไปในแอป Google ให้เรากันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Google ของเรากันนะครับ เมื่อเรามาตรวจสอบที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Google ของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าจะมีในส่วนของ บัญชีนะครับที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อสักครู่กันนะครับ ก็มาแสดงอยู่ในหน้านี้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็นในส่วนของอันบนนะครับที่ ผมเพิ่งสร้างไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็มาแสดงอยู่ใน หน้าการเพิ่มบัญชีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการเพิ่มบัญชีใช้งานนะครับในแอปพลิเคชัน Google ของเรานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับใครต้องการให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับประมาณไหน ทางด้านไหนนะครับ ก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ